ตัวน้อยตัวน้อยช่วยช่วยขายด้วยช่วยด้วย เก่งจังเลย
เอาเอาคุณแป้ง
เอามวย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 ปีปีปี ใบปอน สามร้อยไอ้สามพัน เนี่ยอ่ะให้ดูบรรยากาศร้านนะนี่ก็จะมีเป็นกุ้งนะมีเป็นกล้วยมีขนมปังและอันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆน้ำจิ้มนะน้ำพริก น้ำพริกกัมพูชาเนี่ยถ้าถ้าอะไรที่เปรี้ยวเขาก็เปรี้ยวจริงๆนะแล้วก็จะมีกากนี่เขาก็แล้วแต่ว่าถ้าใครอยากได้ก็จะให้นะกาก กาก ต่างๆทำงานไหมทำงานไหม ทำงานทำงานนะ
เมื่อกี้เขาเอาประมาณหนึ่งร้อยบาทนะห้าอ่าห้าหมื่นห้าหมื่นเรียว
กินทุกวัน เอาคืนโอ้ยเอาคืนด้วย เอามาแบ่งไหมคนละครึ่ง ไม่เอามาเอาเอาคนละครึ่งไหม คนละครึ่งไหม เหลือแล้วเหรอ กินเยอะ นี่ครับบรรยากาศ ก็ขอบคุณแม่ค้าสวยนะที่อนุญาตให้เราถ่ายทำแล้วก็ ให้เราชิมนะครับของอร่อยอร่อยประจำกัมพูชาอยู่ตรงหน้า
อนุญาตให้เราดูเนาะ
พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะกัมพูชาเนาะก็จะมีชาวต่างชาติที่ก็มาเที่ยวอยู่แต่ว่าคนที่ไปซื้อที่นี่ก็จะมีแต่คนกัมพูชาด้วยกันเนาะมา กินกล้วยทอดกินขนมปังทอดนะแล้วก็ กุ้งทอดนะแผ่นกุ้งทอด แต่กุ้งทอดบ้านเรานะหากินยากแล้วเนาะไม่ค่อยทำ
ใช่เป็นเป็นกุ้งแพ
ใช่กุ้งแพ
แต่ว่าแต่ว่ากุ้งแพที่เนี่ยเขาใช้เป็นแป้งกล้วย กล้วยเอามาทอดใช่ไหม
ใช่
น่าจะเป็นแป้งเดียวกันหมด
ใช่น่าจะแป้งเดียวกันหมดเลย ซึ่งข้าวหวานน่าจะทอดด้วยกันได้หมดเลย
ใช่ ผมผม
หรือหรือว่าเครื่องเครื่องอาจจะไม่ได้ใส่เครื่องเทศก็ได้เนาะ
กล้วยกล้วยทุบทอด
อ่ะ อ่าครับพี่คุยได้เลยนะอันผมไม่ให้พี่มั่นเพราะผมเสียงดัง
ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าลุยเลยเลยพี่ลุยเลย
เป็นเป็นกล้วยทุบทอด
อ๋อ
<laughs> ได้ไหม
อีเอ๋อได้ฉากดีแล้วตอนนี้ เอาดีอยู่ตรงนั้นได้ฉากดีมากเลยล่ะ
มาพี่ชานมา
ไม่เอาไม่เป็นไรพี่เห็นเยอะแล้ว แต่แม่ค้าคนนี้น่าจะมาถ่ายรูป สลับมุมก็ได้พี่จะได้เห็นชัดๆเอ๊ใจเจียน เจียนก็คือทอดใจก็คือกล้วยใจเจียนโอ้
เอาใจใจเจียนนี่แปลว่ากล้วยทอด
ใจเจียนกล้วยทอด ทอดในกะละมัง ที่เมืองไทยเอากะละมังซักผ้าที่นี่เอามาทอดกล้วย อุ้ยระวังนะร้อนๆนะ ห มากเลยพี่
ที่ที่นี่เขาไม่ใช่กล้วยแขกเนาะ
ไม่ใช่กล้วยแขก เพราะกล้วยแขก ไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้
อันนี้มันเป็นกล้วยกัมพูชา กล้วยนี่ถือว่าสุกมากเลยอย่างพี่ดูดูในสายตากำลังพอดีแต่ว่ากินดิบยังไม่ได้
ยังยัง กำลังพอดี ได้แล้วอันนี้กำลังกินดิบมันจะออกอร่อยด้วยมันจะหวานหวานฝาดฝาด
เรากำลังกินดิบ เรากำลังออกอ๋อ
นี่นะกล้วยประมาณนี้นะครับ
อ๋อก็จะใส่จานนิดนึงไม่ให้หยดอ๋อใส่จานกันหยด นี่อ่ะลูกค้าลูกค้ามา นี่ก็ทำให้เลย อันนี้ทำให้เลยเอาใส่ไปนะ แล้วก็ ใส่คล้ายๆมันเป็นผงอะไรรู้ไหมเหมือนรสดีป่ะเป็นเป็นกิ่งพริกไทยใช่ไหม
คล้ายๆใช่ใช่ตอนแรกตอนแรกกลัวๆนะอันนี้แบบอร่อย
อ๋อ อืม นี่ใส่กอชแมแล้วก็เหมือนจะใส่เป็นพริกด้วยนะพี่น้อง
อืม
ใส่มะนาว เอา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  เออน้องน่ารักมากเลย นิดนึงลูกค้าก็มาเยอะ ใจเจียน อันนี้อะไรเจียนนะ
ขนมปัง
ขนมปังเจียนอ๋อเออทำไมขนมปังเออไทยขนมปัง ขนมปังเจียนขนมปังทอดกุ้ง
ก็ไป
กุ้งเหรอ กุ้งกุ้งคืออะไร ชิปชิปคืออะไรนะ เอาคุณบัสอ๋อได้มาแล้วแคมโบเดีย นี่เอา
นั่นไง
อ๋อนี่ใส่เหมือนกัน โอ้อันนี้นะสี่สิบละ ไม่ขายดีนะร้านนี้ไทย ไทยชุบไทยให้อ่า แล้วก็ยังมีพริกพริกให้ครับพี่น้องนี่นี่อ๋อแล้วก็หั่นมะนาวให้ครึ่งลูก
<laughs>
นี่อาจจะให้ลูกหนึ่งเลยก็ได้ สามชุด
ตัวผักดองนี้นะครับอร่อยนะที่เนี่ยทุกคนบอกเลย
เป็นสตรีทฟู้ด Cambodia นะวันนี้
อืม
อ๋อ
อันนี้เป็นกล้วยนะครับ
นี่น้องบอกว่าอะไรกินของเจียนนี่แหละ มีใจเจียน มีมันทอดมีกุ้ง มีอะไรไม่รู้เล็กๆน้อยๆบอกว่าติ๊กติ๊ก <laughs> อ๋อเขาให้เครื่องด้วย
อ๋อนี่
เออ
เอาอันนี้ไปด้วย
เออขอขอเขาก็ให้
อ่า แป้งแป้ง
อืมนี่นะคะ ทางร้านจะจอดอยู่ตรงนี้
ฮัลโหล สบายดี ไม่ได้เนาะ
เหมือนคล้ายๆพิพิธภัณฑ์นะคะ ถ้าเป็นบ้านเรา
น่าน่าน่าจะ
ใช่ใช่น่าจะเป็น
มวยมัน มวยปอนอรพันธ์
อันละพัน
อืม
ขนมปังอันละหนึ่งพันบาทก็ประมาณสิบบาท
หนึ่งพัน พี่เขาไม่ได้ใช้กระทะนะ
เขาใช้กะละมัง
กระมังทอด
โอ้โหอย่างนี้เลย
โอ้เนื้อเยอะมาก
ไม่เดี๋ยว อันเนี้ย พัน
เออ โหนี่เท่าไหร่ประมาณนี่ อ๋อนี่ห้าสิบบาท
อ๋อ นี่ห้าสิบบาท
เออนี่เยอะ
อ่า
โอ้ไปแล้วกินให้อร่อยนะ
<laughs>
เท่าไหร่นะกิน อ๋อทูเทาซันเรียวแล้วเออสองพัน สองพันเรียว
อันนี้ขอ
อันนี้เป็นมัน ดูนี่
อันนี้เป็นกล้วยทอดมันทอด
อันนี้เป็น มันเป็นมันม่วงเลยพี่
มันม่วง
เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนเป็นมัน มันเป็นมันม่วงแล้วมันเหลือง
อันนี้อันนี้พี่ชายจอเนี่ยขนมปังเหรอ
เอออยากกินขนมปังอ่ะ
อ๋อขนมปังหน้า
ขนมปัง
เออ
กุ้ง
อันนี้ banana
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นกล้วย
อันกล้วย
กล้วยแย่
อะอะไรเจียนนะอะไรเจียน
banana fry
ไม่ไม่
<laughs> บานาน่าบราย
อ่ากล้วยอ่ะ banana
แย่
banana ชมูไออ่ะ banana อ่าภาษาภาษาคาแม่
เอ่อមួយពាន់
อ๋อ ได้
ចេកចៀន
เอออะไรเชียนนะ ใจ
ចេកចៀន
ใจเชียนเออใจเชียนก็
ចេ
มาป้อนเหมือนกันเหรอ
មួយពាន់
เอาไม่ป้อนเหมือนกัน ลองชิมขนมปังดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองชิมขนมปังนะพี่น้อง เดี๋ยวลองชิมขนมปังก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลองชิมก่อนเดี๋ยวได้อย่างแล้วค่อยชิม ลองชิมเอาเอาเอานั่นก่อนขนมปังก่อนเด้อ
เออ
เป็น
นี่
ขนมปังใส่กุ้ง
ขนมปังหน้ากุ้ง
น่าจะเป็นแบบแบบ
ซอสเลมอน
อ๋อ
ซอสเลมอน
มีเขาบอกว่ามันเป็นซอสเปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยวๆเหรอ
เอาแบบนี้ดีกว่าเราหารสาม
หารสาม
แม่เหรอ กอใช่ไหม
ក្រូច
โกรใช่ไหม
ក្រូចឆ្មា
โกรใช่ไหมนะมันคือ
โอ้
យក នេះអត់ទេ
มะนาว
ใส่มะนาวด้วย
เอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาเอาเอาให้ครบ
<laughs> แม่ค้าน่ารักมากเลย
នេះកូនណា
ถ้าถ้า
ទេទឹម ជ្រក់
เออ เออมาเตะเหรอ
ចា
มันเป็นซอสพริก
นี่เอียวกินเปล่า เอียว
อีเออต้องลองนะ
No ไม่เอาไม่เอา
โอ้อย่างหลายเลยอุ้ยมีผักดอง
อ๋อนี่เป็นเป็นผักเอ่อผักดอง
อ๋อเป็นสูตรของเขา
อันนี้ขนมปังน่ากินจริง
ขนมปังหน้าพริกเลยเนาะอุ้ยออกุลออกุลบาส
โอ
โอ้้
ยนี่
อ่าคน